อะไรจะไม่แก้แล้วหรอก
เอา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันห่อใบพ้อของประเพณีภาคใต้อะส่งตารับส่งตายาย เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าพินคนสวยทำกัน เดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆกันค่ะ
ตาย
หาดูได้ยากค่ะเนี่ย มีแต่เทศกาลส่งตายายเดือนสิบ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันวิธีห่อ
อ้าว
วิธีห่อ
ตั้งเวลา
เรียนพิมพ์ทำด้วย
อืม บินเอาไปดูดิ พับแล้ว ตายอ่ะฉัน อืม เห็นไหมมันแข็งนะ
แต่ยักษ์นี้
อืมห่ออย่างเงี้ยแบบมันแข็ง อุ้ย <laughs> เรียนอย่าเพิ่งตี ไอ้ไม้มันแข็งแล้วเอานิ่มๆ อืมเสร็จแล้ว
ขนมที่ทำวันนี้ก็มีสี่อย่าง เสร็จไปแล้ว เนี่ยใบเพาะที่แกห่อ สวยงาม น่ารับประทานแล้วก็สวยมากเลยค่ะ ผัดข้าวเหนียวกันผัดข้าวเหนียวก็ผัดเหมือนผัดข้าวต้มมัดข้าวต้มผัดธรรมดานี่แหละค่ะ แต่การห่อเนี่ย
เมื่อวานดาวเรืองลงไปยังอ่ะ เมื่อวานดาวเรือง
เรียบร้อยเรียบร้อยตอนนี้ ท่านทำกันในหมู่ลูกหลานก็สนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปอีกแบบนึงค่ะ
อืม
เป็นการแสดงให้เห็นความสามัคคีในครอบครัว นี่น้องก็ห่อขนมเทียนอยู่ ห่อชับมากสวยแป๊บเดียวได้เกือบสองโลแล้ว
เกือบสองโลเลยนะ
ฉันบ่ได้เรื่องหมอ
ขนมไล่กัน
พันปุ๊บมัดพับซ้ายทับขวา เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
เอาไม้เลยก็น่าจะทุกเร็ว
อืม
นี่เสร็จแล้วเห็นไหมอืม
เราเช็ดยังไม่เบื่อให้เราได้เมื่อไหร่
ฮะ เนี่ย
เรายังไม่เช็ดเลย
เออเอามา
อันนี้เช็ดแล้ว
อืมค่ะ
วิธีการห่อจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ เพราะคนถ่ายก็ทำไม่ค่อยเป็น <laughs> ดูเขาอย่างเดียว
มัน
วาง
อยาก
ยากนะ
อยากจะทำบุญแต่ว่าความสามารถไม่ถึงต้องให้คนชำนาญมืออาชีพมาห่อให้
เอ้ยก็คือ
นะ
หนูนอนกันนะ
เสร็จแล้วเนี่ยใช้ได้
ประตูนอน
ไปด้วย
ผมเขา
ไอ้ปะไอ้โต
เสร็จแล้วก็สอด
เนี่ยสอด
โตอยู่โตโตอยู่หน้าบ้าน
มันติดอยู่วะ
ตัวซับไข่
แล้วกันไกลนิดนึง
แมม
มันแน่นเกินไป
ไม่รู้คืออะไรที่มันแมงอยู่ไหม ดับทำกิจการดับดับ
เร็ว
เออแมม
ดึงให้แน่นได้สวยงาม
คนชอบดูนะคนจะชอบดู ของแปลก
เดี๋ยวปีหน้าเราจะไปอัปเดตการทำลาลังนกกัน เราจะทำลาลังนกกันอีก
ทำนุ่มนุ่มไว้นุ่ม
ลังน็อตไอ้ไอ้ลังน็อตทอดทอดกรอบ
นี่ค่ะ ทำเป็น
จอกแหน
รูปสามเหลี่ยม แล้วก็ใส่ข้าวเหนียว
ไอ้นั้นนมนมมันก็อร่อยไอ้พินนมเจาะเนี่ย
ใส่ข้าวเหนียวไป
ทำนะ
มีหลายอย่างขนมประเพณี รับส่งตายายก็เหมือนกัน ไอ้ไหว้บรรพบุรุษ เขาเรียกใบอะไรนะ ใบพ้อหรือใบ
ใบคอใบคอ
ใบกระเพาะ มันมีอยู่ใน ตามสวนปาล์มหรือตามหัวไร่ไปนา เราเอายอดมา
ใบ ใบมันหอมว่ะใบมันหอม
ใบจะหอม
ใบมันหอมแล้วห่อข้าวเหนียวอ่ะ เสร็จแล้ว
เดี๋ยวว่างๆจะไปถ่ายต้นให้ดูว่าต้นเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆทางภาคอื่นจะได้รู้จักบ้างอ่ะ เนี่ยภาคของภาคใต้ ไม่ทราบว่า ทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางมีไหมลอง คอมเมนต์มาให้ดูกันบ้าง เนี่ยการห่อของภาคใต้
เดือนนี้ไป
ใยมันต้องออกให้หมดเนี่ย
กะขนาดให้พอดีแล้วก็ทำเป็นกรวย
ไม่ไม่ได้ใส่ถุงมือบัวล้างมือเรียบร้อยแล้ว ล้างมือสะอาดแล้ว
ล้างมือเรียบร้อยแล้วค่ะก่อนทำ
ล้างมือสะอาด ใส่ถุงมือมันทำยากหน่อย
มันติดข้าวเหนียวอะถ้าใส่ถุงมือ เราใช้การล้างมือให้สะอาดแล้วค่อยทำ
จะได้ไหม
รูปร่างหน้าตาเป็นห่อสวยมาก เนี่ย
จะทางมือ ไล่สุดยาง ใบไม้ก็ต้องฉีกให้พอดีที่เราต้องการ
เดี๋ยวดูอีกสักห่อ
ไม้แข็ง เห็นไหม มองเห็นไหมนี่ ไหนไม้มันแข็ง แข็งก็เอาตั้งแข็งนี่แหละ
ต้องตากให้นิ่มก่อนได้ใบพ้อได้มาแล้วก็เราต้อง พามาตากแดดให้นิ่มเหมือนใบตองอ่ะถึงจะห่อง่าย ถ้าเราไม่ตากมันก็จะแตก ข้าวเหนียวก็จะออกมา
แข็ง อุ้ย แข็งอ่ะมันดึงไม่เข้า
แสดงว่าตากไม่ถึงแดดใช่ไหมเนี่ย
มันต้องเลือกใบนี้ต้นนิ่มๆยอดนิ่มๆตากไม่นาน นี่มันแข็งมันกระดูกมันเรียกอะไรเส้นกลางของมันอ่ะ
คล้ายๆกับว่าใบมันแก่ใช่ไหมใบใกล้จะแก่
เออมันแก่มันแก่มันใช้ได้มันแก่
ต้องใช้ยอดที่นิ่มๆเลยถึงจะห่อง่าย
ต้นเล็กๆต้นคอต้นเล็กๆใช้ได้ อุ้ย ขาดออกแล้วไม่ไม่ไม่ดึงออกแล้วกินเองไม่ได้ไม่ได้ไปขาย มันดูดูดูดีนี่แหละออกใช้ได้แล้ว
ค่ะเดี๋ยว วันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปอัปเดตให้ดูตอนนึ่งสุก